สวัสดีครับผม วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วครับผมกับนาย อีชี ชาแนล ครับผม วันนี้ มาเจองานซ่อมอีกแล้วครับผม กับมอเตอร์ไซค์คันห้างคันนี้ครับผม คันนี้เป็นที่ระบบไดสตาร์ทครับผม น่าจะเสียครับผม เพราะว่ามันไม่กึกไม่กากเลย ผมก็เลยมาสำรวจดูครับว่า มันจะเป็นอย่างไร ถ้าซ่อมไม่ได้ก็คือซื้อกันใหม่แค่นั้นเองครับผม ไม่มีปัญหาอะไรมากมาย ไม่ซับซ้อน ก็เลยว่าจะมารื้อดูว่ามันจะเสีย เพราะว่าไดสตาร์ทนี้มันจะมีใช้ระบบถ่านด้วยครับผม ก็เลยเราว่าจะลองมาแกะดู วิธีง่ายครับผม ว่าจะแกะช่วงรถสายพานก็นี่ครับ น็อตโซ่แค่ตัวเดียวครับผม แล้วแงะง่างออกมาแล้วก็หาอะไรรองขึ้น ให้มันสูงขึ้นสักหน่อย แล้วเราก็จัดแจงนะครับ เพราะว่าพื้นที่ข้างล่าง โอ้ ตัวช่วงท้ายมันจะกว้างขึ้นนะ มันจะทำง่าย ไว้ง่ายครับผม ถ้าเราไม่ขันพวกโช้คพวกอะไรออก มันจะไม่กว้าง มันทำลำบากครับผม มันจะรื้อพวกคาบูพวกอะไรมาขัดมาแปลงมาไล่มาขันออกก็ง่ายไปหมดครับผม ตามสเต็ปครับผม โอเคครับ <coughs> ต่อไปก็รวบรัดขั้นตอนแล้วครับผม ขันม้างออกมาเรียบร้อยครับผม แล้วก็มาไขน็อตไดสตาร์ทตัวนี้ครับ มีแค่สองตัวครับผม ขัน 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 แล้วก็ดึงออก ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายครับผม เพราะว่ามันทำอะไรก็ง่ายแล้ว เพราะว่ามันโล่งโจ้งไปหมดแล้ว แล้วก็ไข ขัน ขัน ขันออกครับผม น็อตก็สองตัว <coughs> เสร็จสรรพก็โบ๊ะบ้าด้วยค้อนตีครับผม อย่าไปเคาะแรงครับ เดี๋ยวมันจะแตก เคาะให้มันขี้อะไรมันที่จะออกลงจากลูกยางครับผม ก็จะง่ายขึ้น ไม่ยากครับ ง่ายๆ แล้วเราก็มาสำรวจดูถ่าน มันจะมีถ่านอยู่สองก้อน ว่ามันเหี่ยนไหมครับผม จับๆ ดูว่าพวกสปริงพวกอะไรมันยังทำงานได้ดีหรือเปล่า อันนี้ผมดูจากสภาพแล้วมันเหี่ยนหมดแล้วครับผม สปริงก็ไม่เด้งแล้ว <coughs> แล้วก็พวกแกนพวกอะไรขี้ฝุ่นจับ ในตัวนี้ก็ดูจากสภาพแล้ว โอ้โห ดำปี๋ๆ เลยครับผม ทั้งพวกฝุ่นพวกอะไร จากพวกถ่านพวกอะไรขี้ดำๆ ครับผม เต็มอื้อซ่ากันหมดเลย แล้วก็หาจากการลากถังลมมาเป่าครับผม หรือสมมุติว่าเราไม่มีก็หาพวกแปรงพวกอะไรก็มาขัดๆ แล้วก็เป่าๆ พวกหน้าให้มันสะอาดเลี่ยมสักหน่อยครับผม เพราะว่ามันไม่ค่อยมีขี้ฝุ่นอะไรประมาณนี้ครับผม จัดไปครับผม ต่อไปเราก็จัดการเป่า โอ้โห ฝุ่นเต็มเลยครับผม ค่อยเป่าไปครับผม แล้วนี่ก็พวกมอเตอร์อะไรก็เป่าเป่าเป่าไป ทำความสะอาดให้หมดนะครับผม ในที่สกปรกเพราะเราจะประกอบเข้าใหม่ครับผมเพราะความเสี่ยงมันมีเยอะครับผม ก็กลัวไม่ติดสักเกือบ 100% นะครับผมทำไปครับผม หลักๆก็จะเป็นตัวนี้นะครับฐาน2ก้อนที่ผมจะเปลี่ยน เพราะว่าตัวนี้มัน หมดสภาพหมดทุกอย่างนะครับผมสปอร์กสปริงอะไรก็ใช้ไม่ได้แล้วครับผม ถ้าเปลี่ยน2ตัวนี้ก็คือไม่ติดก็คือ พวกคอย อาจจะมีปัญหาถ้าตัวนี้เป็นมีปัญหาก็แค่ฐาน2ตัวนี้แหละครับผม รวบแล้วขั้นตอนครับผมนี่เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว แบบฉับไว เหมือนตัดต่อครับผม ซื้อมาเปลี่ยนปั๊บเพราะว่าเร็วต่อการทำคลิปครับผม จัดไปครับผมนี่ครับพวกอะไรที่ซื้อมา เรียบร้อยประกอบเข้าที่อย่างเดิมครับผม ขั้นตอนต่อไปก็มาหาป้าย JLB สักหน่อยครับผมตามฟันเฟืองของมันครับผม อะไรที่เป็นแห้งขอก็ไปป้ายนิดนึงครับอย่าไปใส่เยอะนะครับผมเอาแค่พอประมาณก็พอ แล้วก็ป้ายตัวแกน <coughs> ไดสตาร์ทสักหน่อยพอมันชุ่มชื้นเพราะว่ามันแห้งมากก็ไม่ดีเดี๋ยวลูกปืนมันจะแตกครับผม ยืดอายุไปสักหน่อย ช็อตต่อมาคือประกอบเข้าให้มันเข้าที่เดิมครับผม หมุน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 ให้มันเข้าล็อก หาล็อกที่มันเข้ากันครับผมมันจะมีบั๊กของมันอยู่ ตรงรูน็อตนะครับง่ายๆ หมุนจักหน่อยล็อกก๊อกแก๊กล็อกก๊อกแก๊กล็อกก๊อกแก๊ก ก๊อกแก๊กเรียบร้อยครับผม ติดตั้งเข้าที่เดิมครับผม <coughs> แล้วจังหวะสุดท้ายคือสตาร์ทดูครับผม มันจะเป็นยังไง ตึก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 จะเต้นตึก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  โอเคครับผมแค่นี้ก็รู้เรื่องครับผมไปว่าไดสตาร์ท ถ่านหมดสภาพครับผมเปลี่ยนถ่าน2ก้อนก็ใช้ได้แล้ว ขอบคุณมากครับผมที่รับชมคลิปขอให้มีความสุขทุกท่านครับผม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์รับชมครับผมขอบคุณมากๆขอให้มีความสุขทุกท่านครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผม รับชมต่อคลิปหน้าครับผม